โอ้ โอ้เรียบร้อย
โอ้
เพิ่งทำมาเองอะ เรียบร้อยเลยเกิดอะไรขึ้น
กดผิด ตรงนี้ใส่เกียร์ผิด
ชีด
ขอโทษนะครับผม
เห็นจังหวะดีๆอยู่มันอยู่ดีพุ่ง
พอดีใส่เกียร์ผิดมันไม่ผิดพลาดจริงๆนะพี่ มันค้างกันมานานแล้วแบบกำลังจะพุ่งขึ้นไปเลยตกใจเลย
ช่วยครับ
ขอโทษจริงๆครับ เดี๋ยวผมเอารถขึ้นไปจอดข้างบนก่อน